ฮัลโหลค่ะ วิธีที่ 1 การแชร์นะ เข้ามาที่หน้าแรกใช่ไหม กิฟฟารีน Channel อย่างนี้นะคะ แล้วกดจุดจุด3จุดตรงเนี้ย จุดปั๊บ กดแชร์ แชร์ปั๊บ มันก็จะขึ้นมาให้เราเลือกใช่ปะว่าจะแชร์ไปที่ไหน เราก็เลือก ถ้าแชร์ไปที่ไลน์ก็เลือกไลน์ปั๊บ
Flower.
แชร์ไปที่กลุ่มไหน จะแชร์ไปที่กลุ่ม หรือแชร์ไปที่ชื่อเพื่อน หรือแชร์ไปที่แชทที่เราคุยกันตะกี้นะคะ ก็ได้ แต่อันเนี้ย ก็แชร์ไปที่ห้องรวมเลย แล้วก็กดตรงนี้ตกลง ส่งไปห้องสนทนา หรือบันทึกในโพสต์ก็ได้ส่งไปนะมันก็จะมาอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วกดส่ง แค่นี้